จากกระแสข่าวการยุบตำรวจรถไฟภายในตุลาคมปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็เลยเกิดความกังวลใจในหลายกลุ่มเลยนะคะ โดยเฉพาะผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับผู้โดยสารรถไฟ อย่างไรก็ตามนะคะ หลากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ล่าสุดการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการลงนามกับบชก.ค่ะ เพื่อยกระดับความปลอดภัยในเรื่องนี้ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาสอบถามแล้วก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมกับท่านนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ
ค่ะเรียนถามท่านผู้ว่าการก่อนเลยนะคะ ถึงเรื่องของกระแสข่าวการยุบตำรวจรถไฟ อันดับแรกเรียนถามว่าตำรวจรถไฟหน้าที่หลักๆจริงๆมีอะไรบ้างคะ
จริงๆต้องกราบเรียนว่าการเดินทางบนรถไฟเนี่ยมีมายาวนานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ การเดินทางบนรถไฟเราจะเห็นบรรยากาศนะครับเป็นเป็นบรรยากาศของการ
ค่ะ
เป็นการเดินทางโดยค่อนข้างจะเปิดนะครับ
ค่ะ
คนขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาไม่เหมือนกับการขึ้นเครื่องบินหรือขึ้นรถ
ค่ะ
ประจำทางอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผู้คนที่ใช้รถไฟเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีความหลากหลายนะครับ แล้วก็ มีจำนวนมาก
ค่ะ
นะครับ ในสมัยโบราณเมื่อก่อนเนี่ยเขาจึงต้องมีตำรวจเพื่อให้ดูแลผู้โดยสารที่เดินทางโดยรถไฟซึ่งมีจำนวนมาก
ค่ะ
และสามารถตรวจตราและก็จับกลุ่ม
ค่ะ
ที่ ผู้ผู้
ระหว่างเส้นทางนั้นๆค่ะ
อาชญากรระหว่างเส้นทางได้ ซึ่งรวมไปถึงการดูแลในพื้นที่ต่างๆของการรถไฟ เช่นสถานี
ค่ะ
หรือพื้นที่อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการรถไฟ มันจึงมี
ค่ะ
ตำรวจรถไฟขึ้นมา ก็คล้ายๆตำรวจป่าไม้ตำรวจท่องเที่ยวตำรวจทางหลวง
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นมีภารกิจพิเศษในการจับกุมในการสอบสวนในเรื่องที่เกี่ยวกับ
ค่ะ อาชญากรรมต่างๆ
อาชญากรรมต่างๆที่เกิดขึ้นบนรถไฟหรือสถานีรถไฟหรือพื้นที่ของการรถไฟ
ค่ะ ค่ะแต่ครอบคลุมหมดเลยบนรถไฟด้วยสถานีด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ว่าครับถ้าหากไม่มีตำรวจรถไฟแล้วตุลาคมปีหน้ารถไฟวางมาตรการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้โดยสารยังไงครับ
ครับผม ครับ ต้องเรียนว่าก่อนอื่นต้องบอกว่าตำรวจรถไฟเนี่ยช่วยการรถไฟช่วยประชาชนเยอะมากครับ
ครับ
นะครับ เพราะว่าประชาชนนี้พึ่งพา ตำรวจรถไฟในในในแง่ของความมั่นใจ ในในความปลอดภัยไม่ว่าจะอยู่ในสถานี
ค่ะ
ครับ
รถไฟไม่ว่าจะอยู่บนรถไฟ เพราะว่าอาชญากรรมบนรถไฟเนี่ยหรือในสถานีเนี่ยจะมีเยอะมากครับ ตั้งแต่ลักเล็กขโมยน้อยนะครับ อาชญากรรมต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับการปล้น
ครับ
นะครับ การข่มขืนนะครับ การขนส่งหรือการพกยาเสพติดหรือการแครี่ยาเสพติดโลของหรือของผิดกฎหมายอื่นๆนะครับ
ครับ ครับ
รวมถึงการหลบหนีของอาชญากรนะครับ ที่ไปทำความผิดจากที่ต่างๆแล้วหลบหนีด้วยทางรถไฟนะครับ
ครับ
สถิติสถิติที่ผ่านมานะครับตำรวจรถไฟจะ จับอาชญากรรมอาชญากรที่ถูกออกหมายจับได้เยอะที่สุดครับ
ครับ
อืมค่ะ
นะครับนี่คือนี่คือประวัติแล้วก็สถิตินะครับตัวเลขที่ไม่
ค่ะ
ที่ชัดเจนนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ประชาชนในแต่ในในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยได้ประโยชน์ได้ได้
ครับ
ผูกพันกับตำรวจรถไฟ
ครับคือได้ประโยชน์ต้องใช้คำว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้ได้ความมั่นใจได้ความอุ่นใจจากการมีตำรวจรถไฟอยู่บนรถไฟและสถานีรถไฟรวมทั้งพื้นที่อื่นๆของการรถไฟนะครับ
ค่ะ
คำว่าพื้นที่อื่นๆเนี่ย
ค่ะ
มันรวมถึงคนที่เข้ามาทำอะไรที่ผิดกฎหมายในพื้นที่ในที่ดินของรถไฟเช่นบางคนเห็นที่ดินรถไฟมีเยอะนะครับมีบางมุมอาจจะ ไปเปิดบ่อน
ค่ะ ก็มีด้วย
มีด้วย
ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่ง กรณีบุกรุกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนี่ผมไม่ได้หมายถึงประชาชนนะครับบางคนมาทำธุรกิจใหญ่โตเลยบน
ค่ะ
บนที่
บนบนที่ของรถไฟโดยไม่เกรงกลัวใดๆทั้งนั้น
ฮะ ครับ
ค่ะ
อันนี้ตำรวจรถไฟช่วยเราได้ครับ
ครับ
ต้องต้องเรียนว่าทุกวันนี้เนี่ยตำรวจรถไฟอยู่คู่กับรถไฟและเป็นที่พึ่งของประชาชนมามาโดยตลอดครับ
ครับ ถ้าหากไม่มีก็ต้องพึ่งตำรวจท้องที่ใช่ไหมครับ
คือถ้ากรณีที่จะมี การยุบตำรวจรถไฟนะครับซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ก็เป็นอะไรที่เราต้องนำมาคิดแล้วนำมาแก้โจทย์ที่ให้ได้ว่า
ครับ
แล้วทำยังไงครับให้ประชาชนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ นะครับ ยังคงได้รับความมั่นใจอย่างเดิมนะครับจะมีหรือไม่มีตำรวจรถไฟเป็นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่สำคัญก็คือทำยังไงให้ประชาชนได้รับความอุ่นใจ
ค่ะ
นะครับซึ่งนึกถึงภาพครับถ้าถ้าไม่มีตำรวจตำรวจไฟตรวจตราอยู่บนรถไฟแล้วเพราะอาชญากรรมเกิดไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรมที่ก่อจากที่อื่นแล้วหลบหนีขึ้นมานะครับหรืออาชญากรรมที่เกิดซึ่งหน้าบนรถไฟใครจะเข้าจับกุม
ใช่
ใครจะเข้าไปดูแลนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่เราต้องแก้ไขครับ
ใช่ ครับ
ซึ่งในเบื้องต้นนะครับอย่างที่เป็นข่าวครับว่าทางการรถไฟเองเนี่ยก็ได้รับความกรุณาจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับที่เข้ามาหารือและร่วมกันว่าเราจะแก้ไข ปัญหานี้อย่างไรโดยที่ไม่ว่าจะโครงสร้างจะเป็นยังไงครับไม่ว่าจะมีการร่วมมือหรือการทำงานกันยังไง ผลลัพธ์ต้องเหมือนเดิมคือประชาชนได้รับประโยชน์ได้รับความปลอดภัยเหมือนเดิมนะครับก็จึงเกิด
ครับ
ความร่วมมือนะครับเราก็สร้างความร่วมมือกับทางตำรวจกองกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางขึ้นมา
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนี่จะดูแลพื้นที่ไหนบ้างครับในบริเวณของการรถไฟ
จริงๆแล้วเนี่ยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเท่าที่ผมทราบนะครับคืออำนาจหน้าที่ของท่านในทั้งประเทศเลยนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
ตัวกฎหมายเองเนี่ยถ้าเดิมกฎหมายเขียนให้ตำรวจรถไฟมีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนในในเขตของการรถไฟแต่พอไม่มีปุ๊บเนี่ย ก็มันก็จะเบลอละว่าเอ๊ะตำรวจคนไหนล่ะตำรวจใครล่ะ
ค่ะ
นายไหนล่ะที่จะเข้ามา
ครับ
เข้ามาเดินหรือว่ามาเข้ามาดูแลบนรถไฟหรือในพื้นที่ของการรถไฟหรือในเขตรางของการรถไฟ
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้นะครับนี่เป็นโจทย์ที่ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยได้เข้ามาช่วยบอกว่า จะเริ่มจัดโครงสร้างภายในของสอบสวนกลางเองนะครับ
ครับ
อืม
เพื่อที่จะดูแล การรถไฟให้
ค่ะ
และผู้โดยสารของการรถไฟเนี่ยให้เหมือนเดิม
ครับ
นะครับในเบื้องต้นเนี่ยเราเราตกผลึกในส่วนของนครบาล
ครับ
ค่ะ
นะครับคำว่านครบาลคือตำรวจเขาแบ่งเป็นพื้นที่เยอะมากนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปตามกฎหมายทั่วไปเลยเหตุเกิดที่ไหนตำรวจในท้องที่นั้นเนี่ยเป็นต้องต้องเป็นคนมีอำนาจหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนใน
ค่ะ
ใช่
การดำเนินคดี
ค่ะ
ซึ่งถ้าในถ้าในพื้นที่ที่เฉพาะเห็นชัดๆเลยว่าเกิดขึ้นตรงนี้มันก็ไม่มีปัญหาครับถ้ารถไฟมันยังไม่วิ่งนะครับอย่างเช่นในสถานีแต่ถ้ารถไฟวิ่งอยู่แล้วมีอาชญากรรม
ใช่ ใช่ครับ
มันมันอาจจะยากนิดนึงครับที่จะ
อ่า มันจะขึ้นอยู่กับท้องที่ไหนเพราะว่า
ครับ
อืม
รถไฟวิ่งผ่านตลอด
ใช่
ค่ะ
มันเรายังไม่รู้เลยว่าณวันณตอนเกิดเหตุนั้นเนี่ยอยู่ในเขตท้องที่ไหนอัน
ครับ
อืม
นี้คืออันตรายมากครับเพราะว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ย เราจะแจ้งเหตุกับใครล่ะถ้าแจ้งผิดเขตผิดที่หรือสอบสวนผิดที่โดยไม่มีอำนาจสอบสวนการดำเนินคดีก็อาจจะแพ้ฟาวไปใน
ค่ะ
ครับ
อนาคตนะครับซึ่งประสิทธิภาพของการจับกุมการดำเนินคดีก็อาจ ลดน้อยถอยลงซึ่งนี่เป็นโจทย์ครับที่ที่เราที่เราแก้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตกลงกันในเบื้องต้นครับว่าในในในกองบัญชาการ
ครับ
ในเรื่องของนครบาลในเรื่องของนครบาลก่อนนะครับนครบาลก็จะจะมีหน่วยตำรวจซึ่งสังกัดสอบสวนกลางเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เข้ามาดูแล
อืม
นะครับไม่ว่าจะเกิดตรงไหนก็ตามทีในนครบาลไม่ว่าจะในพื้นที่ของการรถไฟตรงไหนในนครบาลจะมีตำรวจในใน
ค่ะ สอบสวนนครบาล
หน่วยเดียว
อืมค่ะ
นะครับที่เข้ามารับผิดชอบดูแลแต่ในส่วนของต่างจังหวัดนี้อาจจะคงจะเป็นเฟสต่อไปครับที่ต้อง
ค่ะ ค่ะ
หารือกับ กองบัญชาการตำรวจตำรวจแห่งชาติด้วยครับคือในภาพรวมเลยครับผม
ทางบชก. นะคะ อืม ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นมาตรการที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ณตอนนี้คือนครบาลถ้าเกิดเรื่องจุดไหนก็จะมีหน่วยที่จู่โจมเข้าไปช่วยเหลือประชาชน
ครับผมครับ
โดยทันที
ครับ
ครับ
นะคะ
แล้วความอบอุ่นใจความไว้วางใจในการโดยสารรถไฟในอนาคตนะครับ เริ่มตั้งแต่ไม่มีตำรวจรถไฟละ ตุลาคมปีหน้า
ครับ
จะสร้างความอบอุ่นใจให้กับพี่น้องที่ใช้บริการรถไฟยังไงครับ
ครับก็ขอเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่า ว่า ไม่ว่าจะมีโครงสร้างของของการดำเนินดำเนินงานในภาครัฐอย่างไรก็ตามทีครับโจทย์สำคัญและสิ่งที่ต้องเป็นก็คือประชาชนต้องได้รับความอบอุ่นใจในการเดินทางต้องได้รับความปลอดภัยไม่น้อยไปกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ
เราอาจจะคิดใหม่ทำใหม่แล้วอาจจะเกิด กระบวนการที่ทำให้ประชาชนได้รับความมั่นใจหรือปลอดภัยมากกว่าเดิมก็ได้
ค่ะ
โดยโครงสร้างที่เป็นปัญหานี้เราอาจจะคิดอะไรขึ้นมาโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยท่านซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับท่านก็ได้ดำริว่าว่าเราอยากจะเอาเทคโนโลยีที่ตำรวจสอบสวนกลางมีอยู่เนี่ยมาช่วย
ครับ
อืม
รถไฟด้วยครับไม่ว่าจะเป็นระบบบนรถไฟหรือระบบที่สถานีเนี่ยอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
นำมาบูรณาการร่วมกันแล้วเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับ ผู้โดยสารใน
ประชาชนนะคะ
ครับ
อนาคตได้ครับ
อืมค่ะ
ครับ เท่าที่เคยเห็นมานะครับ เทคโนโลยีของรถไฟ สามารถจับหน้าระบบ เอ ไอ จับผู้ที่มีหมายจับได้ด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่ากล้องวงจรปิดในสถานีมีเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บางซื่อ
ครับอันนี้คือเราจะเห็นว่ามีครับแต่มันยังไม่แพร่หลายมันจะอยู่ในสถานีใหญ่ๆอย่างบางซื่อเท่านั้นเองแต่ปัญหามันไม่ได้แค่นั้นครับ
ครับ
ปัญหามันเรามีสถานีสี่ร้อยกว่าสถานีทั่วประเทศนะครับเรามีบนรถไฟอีก ประมาณ เกือบสองร้อยขบวน ในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับคือสิ่งที่เป็นอีกเป็นโจทย์หนึ่งที่เราต้องเข้ามาดำเนินการเราอาจจะ ลดคนในการดูแล ในเรื่องมาเพื่อที่จะมาแทนตำรวจรถไฟแต่กระบวนการของเทคโนโลยีจะอาจเข้ามาช่วยอาจจะมีประสิทธิภาพไม่น้อยไปกว่าตำรวจรถไฟก็ได้ซึ่งมันต้องผสมผสานกันนะครับมีแต่เครื่องไม่มีคนไม่มีตำรวจ
ค่ะ อืม
ครับ
ยังไงก็ไม่ปลอดภัยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่กำลังทำกันอยู่ก็คือจะต้องมีทั้งเทคโนโลยีและตัวของ
ค่ะ บุคลากรด้วย
บุคลากรทางตำรวจที่จะเข้ามาช่วยเราในรูปแบบไหนก็ตามทีครับอันนี้จะเป็นเรื่องของโครงสร้างและวิธีการครับแต่สร้างความมั่นใจครับว่าประชาชนจะต้องได้รับความปลอดภัยและความมั่นใจไม่น้อยไปกว่าเดิมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นนโยบายที่จับมือกันแล้วก็จะขับเคลื่อนต่อไปนะคะทีนี้อยากทราบว่าแล้วประชาชนผู้โดยสารอย่างเราๆสามารถให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ได้ยังไงบ้างคะท่าน
ครับผม จริงๆแล้วผู้โดยสารช่วยได้เยอะครับ
ค่ะ
คือในโลกในความเป็นจริงนะครับคือผู้โดยสารนี่แหละคือคนที่เข้าไปสัมผัสกับทุกๆอย่างนะครับตำรวจถึงแม้ทุกวันนี้มีก็ยังมีจำนวนไม่เพียงพอหรอกครับนะครับประมาณหกร้อยกว่าถึงเจ็ดร้อยนายเนี่ยไม่เพียงพอหรอกครับสำหรับสำหรับผู้โดยสารทั้งประเทศ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ผู้โดยสารนี่คือคนที่เข้าไปสัมผัสจริงๆแต่ผู้โดยสารก็คือประชาชนครับเจอ
ครับ
ค่ะ
อาชญากรแล้วผู้โดยสารคนไหนจะเข้าไปวิ่งเสี่ยงเสี่ยงปืนเสี่ยงมีดมันคงคงลำบากครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้ามีอะไรผิดสังเกตผมว่าผู้โดยสารสามารถเป็นหูเป็นตาแล้วคอยสะกิดได้ครับไม่ต้องไปโวยวายไม่ต้องวิ่งไปจับเองนะครับ
ค่ะ อืม
สามารถสะกิดและสามารถบอกได้นะครับ
ค่ะ
อาชญากรรมบนรถไฟก็จะ ก็จะน้อยลงหรือไม่มีและอีกอย่างหนึ่งนะครับจริงๆบนรถไฟเราปลอดภัยครับวันนี้กระบวนการของทางรถไฟเองเนี่ย เราเราสร้าง เราจะมี Lady Bogie นะครับที่จะ
ครับ
อืมค่ะ
ดูแลผู้หญิงนะครับเราจะมี ถึงแม้จะ เรา เราจะมีบุคลากรที่ร่วมกับตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจตราอยู่ตลอดเวลานะครับก็อันนี้ก็
ค่ะ
ก็จะในระดับหนึ่งครับแต่ที่เหลือนั้นเนี่ยอยากจะให้ผู้โดยสารเราเป็นหูเป็นตานอกจากดูแลตัวเองแล้วอาจจะดูเพื่อนร่วมทางดูแลเพื่อน
ครับ
ค่ะ
ร่วมทางของเราด้วยครับ
เป็นหูเป็นตาเนี่ยก็กระซิบพี่ๆที่ใส่ชุดการรถไฟอยู่บนรถไฟได้ใช่ไหมพี่
อืม
ได้ครับผม
เออเนี่ยเกิดเหตุผิดปกติเนี่ยผมว่าคนนี้น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
สะกิดได้นะ
ได้ครับผม
ครับ
อืมค่ะช่วยกันเป็นหูเป็นตาป้องกันเหตุร้ายไม่ให้เกิดนะคะร่วมทำงานกับเจ้าหน้าที่นะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะท่านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยท่านนิรุตมณีพันธ์ค่ะขอบพระคุณ
ครับ ครับผม ครับผมครับ ครับ ครับ ครับขอขอบพระคุณครับ
สวัสดี
ค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ